พี่ลำยองคะแนะนำบุคคลนี้ให้กับแฟนๆ NineEntertain
อันนี้ก็คือเดชาชาสงวนซึ่งเป็นสามีค่ะเป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ส่วนตัวค่ะค่ะ
อ่า อืม อ่า ก่อนหน้านี้อ่ะพูดถึงในงานก่อนเป็นผู้จัดการเคยตีกันไหมคะแบบเรื่องงาน
ค่ะ ไม่เคยตีกันนะคะแค่แบบพูดแบบไม่ไม่เข้าใจกัน
อืม เออ
เวลาโคงานกันคนเขาก็จะเป็นคนเขียนสคริปต์เราก็จะเป็นคนโชว์ใช่ไหมแล้วเนี่ยทำไมต้องเอาสคริปต์เพลงนี้
เออ
ไม่อยากจะร้องเพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้มันไม่เข้ากับงาน
เออ
ทีนี้ก็บอกว่าก็ส่งสคริปต์ให้ดูก่อนทำไมไม่เลือกล่ะอย่างนั้นก็จะประมาณเนี้ยอ่า
เออพี่เดมีมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะตรงนี้
บางทีหน้างานนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยบาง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 คนก็ไม่อยากเล่นเพลงนี้
อืม
อ่าเพราะว่าบางคนเขาไม่อยากเล่นให้ให้ศิลปิน
บางทีมบาง
เขากลัว
อ๋อ
ทีม
บางบางทีม
อืม
เขากลัวพลาดกลัวอะไรประมาณเนี้ยในการสื่อสารมันก็เลยจะเป็นอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะ
อืม
list ไปแล้วเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้เราต้องการเล่นแบบนี้แต่พอไปหน้างานมันเปลี่ยนหมด
อ่า อ่
ค่
อะไรประมาณนี้
า
ะ
ฮะ
คนกลางเราลำบากใจไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
<laughs>
เราลำบากใจบ้าง
<laughs> ก็นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับปรับเปลี่ยนได้
อืมเรื่องงานคือพี่พี่เดชจะเป็นคน
ครับ
manage งานทุกอย่างให้กับพี่ลำยอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
คือเรามีงานแบบแปลกๆที่เรารู้สึกว่าต้องต้องต้องคิดต้องมาปรึกษากันไหมคะ
เอ่อ พูดถึงมัน งานแปลกๆแล้วครับมันมันมันก็มีอยู่แล้วนะ <laughs> ใช่ไหม
อืม อืม
มีอย่างอย่างเช่นถ้าเป็นงานเกี่ยวกับอ่าที่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
นะฮะ อืม
อ่า
เราก็จะเลือกที่จะไม่ไป
รับไหมไม่รับ
อ่า
ไม่รับเพราะ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รับ
ว่าเราไม่อยากที่จะไปอยู่ฝักไหนฝ่ายหนึ่งเราขอเป็นกลางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ไป
อืม อ๋อแล้วก็ จะมีการสแกนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืมในเรื่องค่ะ
เรา เราไม่ได้บอกว่าเราไม่ไปนะเราบอกว่าเราติดงาน
อ๋ออ่าแล้วก็ปฏิเสธแบบดีๆไปก่อน
<laughs> ค่ะค่ะ
ใช่
อืมในเรื่องงานตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพี่เดย์งานของพี่ลำยองตอนนี้
ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังไปได้ดีนะครับว่าพวกเราก็
อืม
ทั้งงานของตัวเองแล้วก็งานในทีมของลูกๆด้วยพวกเราก็กำลังไปได้ดีมีทั้งซิงเกิลใหม่แล้วก็งานละครแล้วก็งานที่
อืม
cover ที่พวกเราเตรียมให้กันเวลาเอาไปโชว์หน้าเวทีแล้วก็
อืม
มีความสุขครับตอนนี้ก็ถือว่าไปกำลังไปได้ดีครับผม
อืม ตอนที่พี่ลำยองพี่ลำยองลุยงานคือมันค่อนข้างจะหนักเรามีความเป็นห่วงพี่ลำยองยังไงบ้างครับ
อ่าไม่ได้พูดกันอยู่แล้วเพราะว่าเราไปด้วยกันตลอดอยู่แล้วครับเพราะว่าผมก็เป็นทั้งขับรถ
อืม
ผู้
เออ
ทั้งคนอะไรอยู่แล้วดูแลหมดอยู่แล้วครับ
จัดการรับงาน
อืมก็
ค่ะ
อืม
เห็นทุกวินาทีเราก็อยู่เคียงข้างกันตลอด
ใช่ใช่ครับ
เอ่อ
อืมเห็นความเหนื่อยความท้อที่แบบพี่ลำยองมาปรึกษาอย่างนี้บ้างบ้างไหม
เอ่อในเรื่องนี้เราจะไม่พูดกันอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเรารับรู้ด้วยกันอยู่แล้วว่ามัน มันไปงานมันเหนื่อยอยู่แล้วนะครับยิ่งยิ่งผมเนี่ยยิ่งทำทุกอย่างตั้งแต่ขับรถไปถึงลงเวทีปุ๊บต้องไปเตรียมอ่าลงจากรถไปเตรียมโน่นนี่นั่นก็คือไม่ต้องพูดว่าเหนื่อยเนาะโอ้ยอยากพักไม่
อ่า อืม
เราไม่เราเราเราคุยกันว่าเราจะไม่พูดคำว่าเหนื่อย
ดีกว่า เพราะว่า
แล้วเรา
อืม
เรา
จะสอนลูกศิษย์เราด้วยว่าคำว่าเหนื่อยเราจะไม่พูดออกมาเลยเหนื่อยขนาดไหนเราจะพูดคำว่าสดชื่น
อ่า เอ้ย
เป็นยังไงทุกคนวันนี้สดชื่น
เพราะว่า
happy อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็แปลว่าบรรยากาศการทำงานก็จะสดชื่นตลอ่ด
ใช
ใช่ต้อง
เรารู้อยู่แล้ว
อืม
ประมาณนี้
ว่าเราเราอะ เหนื่อยแค่ร้องเพลงหรือไปโชว์แต่คนที่เหนื่อยมากกว่าเราคือคนรับงานเคลียร์งานแล้วก็ขับรถ
อืม
ค่ะเรารู้อยู่แล้วว่าว่าใครเหนื่อยมากกว่ากันอย่างเงี้ย
ทั้งสองคนมีวิธีการดูแลกันยังไงบ้างคะในระหว่างการทำงานนี้
ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ให้กำลังใจกันเออ
ก็แค่ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียส
ใช่ฮะ
อืมไม่ต้องซีเรียส
อืมบอกรักกัน
อ่า
อุ้ย
เรื่อยๆคุณรักนะเด็กก็จะอ้วกอะไร
เออเหรอเออ อ๋อใครสวีทกว่ากันคะสองคนนี้
จะจะเป็นคนที่สวีท
อืม
เขาจะเป็นคนนิ่งๆค่ะ
โอ้ยแล้วพี่เดย์ต้านทานความรักจากพี่ลำยองได้เหรอ
ก็แบบนี้แหละครับก็
<laughs> แล้วก็นิ่งๆใส่อย่างนี้เนาะ
ไป ได้ใช่ อ่า
เออ
อืมซึ่งการครองรักตอนนี้ตั้งแต่งงานมาตั้งแต่ปีหกหกสามถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้อ่าพูดถึงเรื่องราวความรักก็เป็นไปได้ด้วยดีตอนนี้
ค่ะใช่ก็คือก็ happy ดีเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ค่ะจะไม่ได้อยู่ด้วยกันกับตอนอันนี้อันนี้นอนแล้วแต่เขาอยู่ห้องอัดเพราะว่าตอนนี้เราเราทำค่ายเล็กๆค่ายเพลงเล็กๆอยู่บ้านเราแล้วตอนนี้ค่ายมรดกอีสานเรคคอร์ดเราก็จะปั้นเด็กๆก็จะมีเด็กมาอยู่กับเราช่วงปิดเทอมอันนี้ก็เด็กคนนึงอันนี้น้องหนูนาปิดเทอมมาแล้วอีกเซตหนึ่งก็เพิ่งเปิดเทอมแล้วอย่างเงี้ยคือเราจะไม่มีเวลามานั่งทะเลาะกันง้องแง้งอะไรกันคือเพราะว่าเราดูแลลูกชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะเอามาทำเพลงเอามาอยู่ด้วยเหมือนเหมือนเลี้ยงเป็นลูกเลยทีนี้เราก็จะ
อืม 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 อืม
มีแต่ความสุขความสนุกสนานค่ะประมาณนี้
อืมก็ต้องก็จะโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักตอนนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะขอย้อนกลับไปที่เหตุการณ์ตอนนั้นนะครับที่แบบอาจจะสูญเสียน้องไป
ค่ะ ค่ะ
อ่าอัปเดตหน่อยครับว่าตอนนั้นอะ เยียวยาจิตใจยังไงบ้างทั้งสองคนเลย
ก็คือตอนตอนที่รู้ว่ามีเราก็รู้กันละตอนที่ตรวจ ตอนนั้นก็เริ่มประจำเดือนอะไรไม่มาแล้วอ่า ลำยองก็รู้แล้วนะครับทีนี้ก็ตรวจฉี่ตื่นขึ้นมาก็บอกว่าเออมีสองอ่ามีน้องมีสองขีดนะครับไปตรวจ หลังจากหลังจากนั้นก็เราก็ยังไม่บอกใครเพราะว่าถือเคสตามแบบอ่าบ้านๆเนาะก็ต้องสามเดือนอะไรประมาณนี้เออแต่ว่า ไม่ได้ ผมต้องบอกกองละครแบบว่าเออมีอะไรประมาณนี้นะ
เขาจะได้ช่วยเรา save ค่ะ
ใช่ครับให้ให้ช่วยหน่อยนะก็ประมาณนี้เพราะว่าอีกละครก็มันก็ใกล้ละท้ายๆแล้วอะไรแบบนี้ก็บอกทางผู้กำกับทาง produce บอกว่าอ่ายังไงฉากอะไรก็ให้ save save ให้หน่อยนะว่าพี่นกมีมีมีน้องอะไรประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็ประคบประคองกันก็ไม่ให้ทำอะไรแต่ด้วยตัวพี่ลำยองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ
อายุเยอะ
อ่าโลดโผนอยู่แล้ว
อ่ารถผล
ใช่ครับ
อืม
งานก็มีนะทั้งงานคอนเสิร์ตก็มีแต่ว่าก็ต้องให้ให้ระวังแต่ก็จะมีน้องๆในทีมไปช่วยร้องอยู่แล้วแต่ว่าก็ให้ร้องเยอะมากก็ไม่ได้เพราะว่าเขามาดูลำยอง
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตละคร นะคะ
ครับอ่าแล้วก็ประคองกันไปพอมาถึงอ่า
วันที่เราทราบข่าวว่า
ที่ว่าอยากจะประกาศเพราะว่าเพลงก็ออกพอดี
อ่าเราเราเราจะไปตรวจ
อืม
เราจะไปตรวจกับคุณหมอแล้วเราจะประกาศข่าวดีเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าลำยองท้องนะพร้อมกับวันที่ปล่อยซิงเกิลเตรียมพับกบ
อืมอัปเดตตลอดเนาะ ครับ อืม
ที่จริงเตรียมพับกบจะปล่อยก่อนหน้านี้นะคะแต่ทีนี้พอ พอข่าวดีที่เราจะประกาศกลายเป็นข่าวร้าย ค่ะก็เลยเสียหลักเสียเฟลกันหน่อยก็
ครับก็ก็นิดหน่อยแป๊บหนึ่งเนาะสักพักเนาะมันก็คนทั้งคนเราก็ตั้งใจทั้งอายุเยอะแล้วก็เลยบอกว่าอ่ะอยากลองอีกสักครั้งหนึ่งลองดูถ้าถ้าน้องมามีบุญก็มาถ้าไม่มาก็ไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ถ้าเราถ้าเราจะมัวไปซึมเศร้าอยู่เราจะ move on ไม่ได้เราอย่าลืมว่าเราดูแลเด็กๆที่อยู่บ้านเราเยอะ เราร้องไห้บนห้องลงมาจากห้องเราต้องปาดน้ำตาลงมาเด็กๆวันนี้เราจะกินอะไรดีกันเนาะอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องปรับฉะนั้นแล้ว
ว่ามันอยู่กันหลายคน
เราต้องรีบ move on
อ่า
อืม
ถามว่ามีแวบแวบคิดไหมก็คิดก็ไปปรึกษาหมอเดี๋ยวเอาใหม่เนาะ
อืม
ให้กำลังใจกันค่ะ
อีกสักรอบ
อืมณตอนนั้นนะคะที่คุณหมอบอกบอกข่าวข่าวร้ายสำหรับพี่เขาบอกให้เตรียมตัวรักษาร่างกายยังไงบ้างคะ
เขาก็บอกว่าสามารถมีอีกได้นะเพราะว่าเราก็มีมีโดยธรรมชาติเองแล้วแต่ว่าหมอไม่แนะนำว่าให้ไปทำทางวิทยาศาสตร์ถ้าเด็กจะอยู่ ถ้าเด็กจะไม่อยู่ทำวิทยาศาสตร์มันก็ไม่อยู่
อืม
ยิ่งยิ่งจะหลุดง่ายแล้วทีนี้เราก็หมอก็บอกว่าเตรียมตัวรักษาร่างกายนะแล้วขูดมดลูกไป แล้วก็ทานยาบำรุงนู่นนั่นนี่ทั้งผู้ชายผู้หญิงให้
บำรุง
น้ำเชื้อที่ออกมาแข็งแรงแล้วจากนั้นก็อีกสักเดือนหนึ่งก็มีลูกได้เอาลูกได้ทำลูกได้คุณหมอก็นับวันคุณหมอนับวันมาให้นะคะนับมา
ครับ อืม
เออ
เลย
ใช่
ตึ๊ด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 
อ่าปุ๊บ
ใช่
แล้วตอนวันที่คุณหมอนับให้อันนี้ก็อยู่ห้องอัดทุกวันค่ะ
อ่าก็แปลว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาที่จะมาสานต่ออืม
<laughs> ยังไม่มีเวลาทำลูกใช่ค่ะ
ขอพูดถึงตอนนั้นหน่อยอ่าหนูเชื่อว่าสภาพจิตใจตอนนั้นนะคะกว่าจะก้าวมาถึงตรงนี้ได้มันยากลำบากมากมันเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ตอนนั้นเอ้ยมันจริงเหรอแล้วเราก็เราเราก็เลยบ่นให้เด็กในท้องอ่ะบอกว่า ฉีแบะแท้ แม่มึงเข้มแข็งซ้ำใดขนาดไปผ่าตัดเนื้องอกในมดลูกห้าก้อนมึงพักแค่สามวันก็ต้องต้องลุยงานนู่นนั่นนี่ต้องนู่น เออ ขี้แบะแท้อะไรอย่างเงี้ยอ่าขนาดแม่มึงไม่สบายกูยังถอดสายน้ำเกลือไปทำงานมึงจะมาอ่อนแอแค่นี้เหรออะไรด่าดูดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดูดูน้อง
ดูน้อง
แต่ตอนนั้นก็คือยังไม่ออกแต่แต่คุณหมอก็บอกว่าไม่มี
อืม
น้องไม่อยู่แล้วน้องไม่อยู่
อกไม่อยู่แล้ว
อืม
แล้วแต่ว่าน้องชีพจรอ่อนมาก
แต่ยังมีลกยังอะไรอืม
แต่ว่าน้องยังไม่หลุดออก
อ๋อก็แปลว่าน้องไปอยู่กับเราเราก็เลยบ่น
จน
ใช่ใช่ใช่ครับ
บ่นบ่นค่ะ
ซึ่งตอนนั้นบ่นด้วยความเสียใจเอ็นดูหรือว่ายังไงบ้างคะ
ก็คือบ่นอยากให้แบบถ้าเขาได้ยินได้ฟังให้เขาแบบ
สู้ให้สู้นะ
ให้สู้หน่อยเผื่อเผื่อมันมีปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์ครับ
น้องยังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าหมอบอกว่า
เพราะว่ามีคอมเมนต์ด้วยเนาะหลายๆคอมเมนต์ว่า
มีคอมเมนต์บอกว่าอย่าไปเชื่อหมอคนนี้นะอย่าไปเชื่อหมอนะ
ลักษณะแบบนี้
พี่ก็หมอก็ทักเหมือนกันทีนี้ก็ปล่อยผ่านไปน้องก็ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้อะไรแบบนั้นเราก็แบบ
อืม มีความหวังอืม
รักษาตัวมีความหวัง
อืม ตอนนั้นเราเชื่อว่าถ้ามีปาฏิหาริย์จริงเราก็จะทำให้เต็มที่ต้องเชื่อแบบนี้เป็นที่สุด
ใช่
อ่าเพราะว่าคุณหมอยังบอกว่าน้องยังไม่เสียเนาะ
อืมใช่
แค่ชีพจรเต้นอ่อนแล้วก็มีกำลังใจไง
อืม
แต่ว่าชีพจรที่เต้นแบบคล้ายๆถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือ อยู่ห้อง ไอ ซี ยู พร้อมจะถอดออกซิเจน
แต่ทีนี้มันชีวิตก็ต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกอย่างเราก็ปวดท้องทุกวันทุกคืนทำอะไรก็ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมอ
อืม
คุณหมอก็เลยอ่ามีอืม
เด็กไม่อยู่แล้วเด็กสลายตัวแล้ว
เอาให้ยาให้กินแล้วก็ขับเลือดออกมา
เหลือแต่ถุงน้ำคร่ำที่ไม่ยอมออกทำให้เราปวดเหมือนเหมือนคนจะคลอดลูกแบบ
ไม่ยอม ไม่ยอมออก น่วงนวงตลอดอืม
แบบอาทิตย์หนึ่งอ่ะเลยจำเป็นต้องไปให้คุณหมอช่วยเอาออก
อืม ออกให้
ใช่ขุดออกให้
กินยาขับ
กินยาขับ
ออก
ครับ
ออก
อ่า
ค่ะ
แล้วตอนนั้นที่เขาออกจากร่างกายเราไปแล้วเราตั้งสติยังไงบ้างคะพี่
ก็ตั้งสติว่าเออ ก็มันก็ต้องทำงานอะเนาะถ้าเราจะมัวแต่ไปอย่างเนี้ย
เออเราก็ทำงาน
ทั้งทั้งที่ทั้งชีวิตเราก็รอเขามาทั้งตั้ง รอเขามาไม่รู้กี่ปีจนอายุจะสี่สิบสี่ปีเราก็รอมาถ้าเราจะรออีกมันก็ไม่แปลกอะไรเงี้ยแล้วก็รออีกค่ะ
อืม ตอนนี้เราก็มีกำลังใจที่จะ
ใช่
แล้วอีกอย่างก็อย่างอย่างเราก็พูดกันว่าพี่บุ๋มก็ยัง
ค่ะ พี่บุ๋มก็ยังม
อืมี เรามีไอดอล
เรามีไอดอลของเราคือพี่บุ๋มปนัดดา
<laughs> ใช่ใช่ อืม
พี่
อืม
ใช่
บุ๋มก็ยังมีได้เราอายุน้อยกว่าพี่บุ๋มสองสามปีแล้วทำไมจะมีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเราได้มีปรึกษาพี่บุ๋มหรือว่าขอกำลังใจไหมคะ
ไม่ไม่ได้ไปปรึกษาแต่ว่าก็ก็คือคุยกันอยู่เรื่อยแต่ว่าตอนพอพอเราแท้งลูกเราก็ไม่ได้ปรึกษาเพราะพี่บุ๋มก็ยุ่งงานเนี่ยจะเลี้ยงตัวน้อยอีก
อืม
อ่าแล้วงานพี่บุ๋มก็เยอะแยะมากมายก็ยังไม่ไม่โทรหาค่ะ
ดูแต่ในโซเชียลเนาะเห็นกัน
ดูแต่ในโซเชียล
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือเราตั้งมั่นแล้วว่าเราจะต้องมีน้องให้ได้
เอาอีกสักรอบสักรอบลองดูสักรอบนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เราบำรุงร่างกายตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็คือกินยาฮอร์โมนยาเร่งไข่ตก
อืม
โฟลิกรักษาครรภ์อะไรทุกอย่างพูด
นอนนอนให้มากๆอะไรประมาณนี้ครับ
พ่อกันเนี่ย ค่ะ
พ่อก็นอนมากๆเลยตอนนี้
พักผ่อนพักผ่อนฮะ
ค่ะ
แต่ว่าขาดอย่างเดียวคือขาดเวลาทำลูก
ขาดเวลาทำลูกค่ะคุณหมอนับวันให้แล้ว
อืม
แต่ว่าคุณสามีก็อยู่แต่ในห้องอัดค่ะ
อืมอย่างนี้เราต้องแบบขออนุญาตลาหนึ่งวันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าอยากมี
<laughs> ตอนนี้เราเรามีแผนนี้ในหัวไหมคะแบบขออนุญาตจะจะจะต้อง
ใช่ใช่ครับ
สานต่อจริงๆอ่ะ
ก็ ถ้ามีถ้าจะมาก็มาแล้วบางทีเราไป
อืมอืมอืม
ตั้ง ไปไปอะไร
เดี๋ยวจะเครียดด้วยนะ
จะเครียด
อ่า
เอาคุณหมอนับวันมาให้มองหน้ากันเอาเลยไหม
<laughs> เรามี
<laughs> มันก็นั่งหัวเราะกันเนาะ
อ๋อมันจะขำๆ
มันจะขำๆก็เลยเออถ้าค่อยว่ากันอีก
อืม อืมแต่ว่าตอนนี้สภาพจิตใจก็แข็งแรงมากพร้อมลุยต่อ
อืม แข็งแรง ค่ะใช่แข็งแรง
ก็ฝากขอกำลังใจหน่อยค่ะผู้ชม
ก็ขอกำลังใจให้ลำยองด้วยนะคะถ้ารักลำยองห่วงลำยองไปฟังเพลงเตรียมพับกบนะคะทางช่องแกมมี่โก Official ค่ะ
อ่ะ พี่เดคะขอกำลังใจให้กับภรรยาหน่อย
เช่นกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะครับอืมกับลำยองด้วยกันแล้วกันนะฮะ
อ่า
ถ้าสมมติว่ามีงานต่างประเทศเราก็จะมาบอกทันทีเลย
ครับผมครับยินดีฮะ
โอเคค่ะ
<laughs> ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ